สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้นำเมนูเสนอเมนูต้มยำปลาทูจ้า พี่น้องยกบ่ได้จ้ะ น้ำมันสิเหี่ยจ้ะ มาเด้อจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ ยายแก้วพากินต้มยำปลาทูอีกแล้วจ้าพี่น้อง เนี่ย ต้มยำปลาทูอีกแล้วเด้อจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มา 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 กินนำกันจ้ะ เดี๋ยว ข้าวไรซ์เบอร์รี่จ้ะ ใส่ลงไป จวดจาดฟาดบึ้ม มื้อนี้ยายแก้วเป็นอึ่งเผาแน่ ถ่ายสามรอบ อร่อยมากพี่น้อง ต้มยำปลาทูใส่เห็ดเข็มทองเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย เห็ดเข็มทองจ้ะ มันมีหน่อยจ้ะ เห็ดเข็มทองยายแก้วก็ได้นะ ยายแก้วซื้อมาหน่อย ยายแก้วมักกินแต่ซื้อมาหน่อยจ้ะ ปกติยายแก้วต้องซื้อหลายๆ กินผู้เดียวเด้อเธอพี่น้องเด้อ บ่ต้อง บ่มีช้อนกลางเด้อจ้ะ กินคนเดียวไม่ต้องมีช้อนกลาง มาเด้อพี่น้องเด้อ กินปุ๊บก็เหี่ยใส่ปากเลย กินปุ๊บก็หลุดออกจากปาก อร่อยพี่น้อง อร่อย ต้มยำ กินเมนูต้มยำอีกแล้วพี่น้อง เมื่อเช้านี่ข่อยว่าจะกินต้มยำกบ ว่าจะกินต้มยำกบ หากบบ่ได้จ้ะ เอ้ย ข่อยจะกินต้มยำกบบ่น้อ งั้น ไปหากบแล้ว ให้อีหล่าไปหากบแล้วบ่ได้จ้ะ เลยบ่ต้องได้กินซ้ำ มาเด้อพี่น้องเด้อ มา มากินนำกันนะจ้ะ เพื่อนๆ ปลาทูโตบักใหญ่มา ใหญ่เติบเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อ โตบักใหญ่แล้วก็มันพร้อม ว่า เห็นบ่ เนี่ย
โอ้โห แม่กิน
เอาวางอย่างนี้ เห็ดมันมีหน่อยแหม เห็ดซื้อมาหน่อยก็เลย กินคนละ ข่อยกินผู้เดียว จุ๊บเดียว อีหล่ามันก็มาค้นหาอยู่ <laughs> มานั่งเข้ากล้องเนอะ เข้ามา เข้ามา มันมีเยอะอยู่เนี่ยกล้องอะ มา กระเถิบเข้ามานี่ เออ ได้อยู่ มาเด้อพี่น้องเด้อ มา มากินนำกันจ้ะ สไตล์ลูกแม่จ้ะ กินอีกแล้วมื้อนี้ แซ่บๆ เลิศๆ เลย ข่อยก็กินอัน หากินจังซี่ละจ้ะพี่น้อง มันกินจังมีแฮง เพราะว่าอันสมุนไพรเนี่ย ข่อยเว้าดังไปเนี่ย เจ้าจะว่าข่อยเด้อ เพราะว่าข่อยบ่มีไมค์เสียบ ข่อยต้องเอาเสียงข่อยตะเบงออกไปเข้าอันโทรศัพท์จ้ะ จั่งซั้นจะหมู่เจ้าจะบ่ได้ยินข่อยเด้อ ข่อยต้องเว้าแฮง แต่ว่าข่อยบ่ได้โกรธเด้อจ้า ข่อยบ่ได้โกรธไผเด้อจ้า แต่ข่อยเว้าแฮงเพราะว่ามันบ่มีไมค์จ้า ข่อยก็เว้าแฮงๆ เสียหมู่เจ้าจะได้ยินกับข่อยนำนู่นน่ะ อีหล่าคุยไปคุยมาอีหล่าได้แล้วจ้า <laughs> เห็ดเข็มทอง
มันจะหยด
มาเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยใส่สมุนไพรหลายๆ เด้อพี่น้อง บักเขือข่อยไปได้เบิดจังว่า ข่อยมักกินบักเขือนั่นแหมพี่น้อง เนี่ย
มะเขือเทศ
เออ มะเขือเทศ ข่อยใส่หลายเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันต้มโดนโพด มันก็เลยละลายไปกับอันน้ำ เลิศ เพิ่น ข่อยว่ามันส้มๆ ดีแหม ใช่ไหม อ่ะ บางคนบ่มักกิน แต่ข่อยมักกินหลายๆ เอาเนี่ย นี่ตอนนึง อร่อย ข่อยบ่ได้ใส่พริกป่นดอกพี่น้อง ข่อยใส่พริกสดจ้ะ ข่อยเอาพริกสดทุบบุบุบุใส่เลย มันก็เผ็ด เผ็ดอยู่ ตามภาษาคนมักแบบว่าบ่ได้เผ็ดอีหยังโลดโหนเด้อ แซ่บ ปลาทูว่ะ โตบักใหญ่นะพี่น้องพุ้นน่ะ เอาลงมานี่เลย มันจักเบิ่งกั้งพอเห็นน้ำ เออ ใส่มือเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย มีแต่ลูกแต่หลานนะพี่เนี่ย หลานก็บ่กินนำดอก ลูกสาวใหญ่ก็บ่กินดอก กินนำอีหล่าน้อยอะ อีหน่าน้อย มื้อนี้หยุดจ้ะ เอามาเห็นหน้าเลย หมุบๆ เข้ามาหน่อย เอียงเข้ามาติดแม่หน่อย เออ เออ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ มื้อนี้เป็นวันหยุดจ้ะ วันหยุด วันหยุดอีหล่าน้อยก็เลยมานั่งด้วยได้ เดี๋ยวจะลงไปถ่ายเพลงนั้นละ เพลงอะไรนะ เพลงอะไรที่กำลังดังอยู่อะ ดนตรี ดนตรีมันทำงี้ไหมพี่น้อง งี้ไหมในนั้นนะ เปิดดนตรีให้แม่ทำดิ มันจะเป็นอย่างนี้ไหมพี่น้อง
ไหน
จังหวะมันไหมพี่น้อง วันนี้ก็ติดดอก มันเป็นดนตรีซื่อ แซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ ไปกินเด้อ ตวงดี
อันไหน
เพลงอะไรชื่อคนที่เต้นมาคือนะครับ ที่แม่แชร์ไปหน้าเฟซเราแม่ไง อยู่หน้าเฟซแม่อะ ข่อยมัก เมื่อคืนข่อยฟังหลายเที่ยวแล้ว หลายรอบ
สักพักจานหก
<laughs> พี่น้อง แล้วก็เพลงอันนั้นอีก มีอีกเพลงหนึ่งพี่น้อง ข่อยมักมักพี่น้อง เดี๋ยวจะให้อีหล่าเต้นให้เบิ่ง อันนี้เนี่ย ถือจานปลาทูก่อน เป็นเพราะน้ำจิ้มพี่น้อง อุ้ย เป็นเพราะน้ำจิ้มนะพี่น้องเด้อ อันนี้ก็มัก โอ้ย พอหอมปากหอมคอเด้อพี่น้องเด้อ กินไปกินมากัน ฟ้อนให้ฟังแล้ว ส่ำนี้เด้อ ผู้ใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเก้วตาพากินแชนแนลเลยเด้อจ้าพี่น้อง เฮ็ดคลิปก็ไปพี่น้อง กินขำๆ เนาะจ้า ฮักสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ